ลูกบิ๋ม <laughs> ลูกบิ๋มเอ้ยก็น่ารักดีนะดูตัวเล็ก <laughs> หนูชอบลูกบิ๋มมากกว่านะ ดูแบบดูเป็นแบบไอ้เป็นไอ้เต้าตัวเล็กอะไรเงี้ย <laughs> แมวน้อยก็น่ารักนะแต่ว่า กลัวแมวมันน่ารักไงแล้วคือหนู อาจจะแบบ อาจจะไม่เหมือนแมวหน่อย <laughs> หนูอาจจะเหมือนอย่างอื่น <laughs> ติ๋มนี่ก็คือ หนูไม่แน่ใจน่าจะเริ่มต้นจากพี่วานพี่วานน่าจะเรียกคนแรกเลยเหมือน หนูไม่รู้ว่าทำไมพี่วานถึงเรียกติ๋มนะแต่ก็รู้สึกแบบไอติ๋มไอติ๋มไอติ๋มตุ้มติ๋มตุ้มติ๋มอะไรเงี้ยเขาก็เรียกกันมันอาจจะคล้ายๆกับบิ๋มบีมอาจจะคล้ายๆกันหรือเปล่าตอนแบบเวลาซ้อมอะไรเวลาโค้ชเรียกอ่ะมันอาจจะคล้ายๆกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเขาก็เลยเรียกติ๋มมันน่าจะสะดวกกว่า <laughs> หรือว่าเห็นหน้าตาแบบติ๋มติ๋มอะไรอย่างงี้ด้วยหรือเปล่า